ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่อลูมิเนียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มปูพื้นนะครับมา ดูพื้น พอพื้นเนี่ยเป็นพื้น เอส พี ซี นะครับ เป็นพื้น ผสมใยหินนะครับซึ่งจะมีความแข็งแรงแก่งทนและราคาไม่แพงแต่พอปูแล้วเห็นไหมครับใหญ่ขึ้นเยอะเลย เนี่ยดูใหญ่มากนะครับ ดูโล่ง มา ดูการติดตั้งสุขภัณฑ์กันหน่อยว่าตอนนี้ถึงไหนแล้ว นะครับห้องนี้สุขภัณฑ์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าง เป็นอ่างล้างหน้าอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าชุดโคมไฟชุดหลอดไฟ ชักโครกฝักบัวจบหมดแล้ว เหลือแค่ติดอลูมิเนียมก็จบนะครับ ส่วนสายที่เห็นเนี่ยเป็นสายแลนแคทเจ็ดนะครับ เป็นสายของกล้องวงจรปิดที่จะสาดส่อง รอบดูบริเวณว่าบ้านนะครับซึ่งกล้องวงจรปิดที่ติดในบ้านเนี่ยเราจะสาดออกไปนอกตัวบ้านเราไม่ได้ดูในคนในบ้านนะครับเราสาดออกไปดูสภาพแวดล้อมนอกบ้าน ห้องที่เห็นอยู่นี้เป็นห้องของน้องไอซ์นะครับ ห้องนี้เป็นห้องของน้องอลิสนะครับ ก็ พอดีอลูมิเนียมยังไม่เสร็จ เราก็เลยยังไม่ปูพื้นนะครับเพราะกลัวเวลาฝนสาดมีความเสียหายนะครับวันนี้ก็อลูมิเนียมเสร็จแล้วหนึ่งจุดนะครับ ไปไปดูไฮไลท์ห้องน้ำดีกว่าว่าเขาติดตั้งอุปกรณ์ไปถึงไหนแล้ว นะครับ ห้องนี้นะครับก็มีครบอุปกรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำ ฝักบัวชักโครกคราวนี้ก็เหลือ ตู้ติดอาบน้ำนะครับอาบน้ำใสนะครับ ซึ่ง ตอนแรกห้องนี้ไม่ได้ออกแบบให้ใส่อ่างแต่ว่าเนื่องจากว่าลูกคนเล็กสุดเนี่ยชอบอ่างมากก็เลยหาพื้นที่ลงแล้วก็ปรับอุปกรณ์วัสดุ ย้ายชักโครกย้ายอุปกรณ์ใหม่ตั้งแต่ตอนออกแบบให้มีอ่างได้ก็เลยค่อนข้างจะ มีอ่างกับประตูค่อนข้างใกล้กันหน่อยนะครับเพราะว่าน้องก็อยากได้เพิ่มนะครับ ก็ไม่ได้อึดอัดนะนี่ใหญ่นะเนี่ยเดินมานี่ครับ นะครับออกมาจากอ่างปั๊บเปิดประตูนะครับ นี่ก็เป็นระเบียงข้างนอกก็จะมีฟาสาดปิดให้ นะครับแล้วก็จะตากชุดชั้นในตากของส่วนตัว ที่ข้างนอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าชุดชั้นในอุปกรณ์ส่วนตัวควรจะซักเองทำความสะอาดเอง น้องเป็นผู้หญิง โอเค